ว่าผมเป็นมะเร็งขั้นระยะสุดท้ายแล้วนะ คิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะ จากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่29 โลมันจะรอดเหรอ
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะมะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ ว่าคุณมีทางรอดแค่2 เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ย
เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ลามต่อมน้ำเหลือง ลามตับ ลามไปปอด แล้วก็กระดูกค่ะ ท่านต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉิน ด้วยภาวะน้ำท่วมปอดค่ะ ท้ายหวยออกทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปอด ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเหลืองทุกที่ระยะที่4 plus นะคะ จากที่รักษามาใช้เวลา 8 เดือนค่ะ ค่ามะเร็งตอนนี้เหลือแค่ 2% นะคะ
49 เริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยปั๊บเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็พาไปหาโรงพยาบาลศิริราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมด ไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะโทรหาพี่น้องๆบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นระยะสุดท้ายแล้วนะ ให้พี่ๆน้องๆมารับกลับบ้านแล้วกัน แต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะคิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะ จะผูกคอตายนะ เรายังคิดอยู่ว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นแต่ยังคิดอยู่ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนๆเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเตทีนให้ผมไปทานจากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่29 โลมันจะรอดเหรอ แล้วที่บ้านเสียก็ทำเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดทานแล้วก็ประมาณ15 วันเนี่ย ก็ดีขึ้นจากตัวเองทานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9 ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี49ตอนนี้ก็58ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมสามารถป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับ เพราะเราได้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ย มีความสุขแล้วทุกวันนี้
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะก็ไม่เหมือนแม่นะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มรงรัตน์ค่ะอายุ48 ปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ3ค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่9 มกราคม 59ค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอเลยสั่งให้อีก4รอบเป็น8รอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก30แสงจบแสงวันที่26กันยา59ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก3เดือน3เดือนแรกก็ไม่เจออะไรแล้วก็มา6เดือน6เดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่2ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่2เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน2แสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ พี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่าง แต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงาน แต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4 ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็ศูนย์เปล่าค่ะ
ครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโมผลเลือดค่ามะเร็งลดไป 20% เป็นมะเร็งเต้านมค่ะลามต่อมน้ำเหลืองลามตับลามไปปอดแล้วก็กระดูกค่ะนงรักนะคะบุญเก่าอายุ 52 ปีค่ะเมื่อ 3 ปีที่แล้วคำเจอก้อนที่เต้านมนะคะแล้วก็ไปทำการตรวจละเอียดทั้งแมมโมแกรมทั้งอัลตราซาวด์คือเป็นระยะที่ 2ที่เต้านมต่อมน้ำเหลืองตัดสินใจ หาทางเลือกไม่ยอมรักษาแบบผ่าตัดแล้วก็คีโมฉายแสงแล้วก็ใช้ทางเลือกก็มีใช้งานวิจัยใช้หลายอย่างค่ะ ผ่านไป1ปีก็มีอาการเหนื่อยหอบนอนไม่ได้ หายใจไม่ออกแล้วก็ไอหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉินด้วยภาวะน้ำท่วมปอดค่ะแล้วก็แอดมิด19 วันค่ะเดรนน้ำออก7 ลิตรเนื่องจากภาวะเยื่อหุ้มปอดเริ่มจะมีมะเร็งลามไปแล้วในช่วงเวลา19 วันที่อยู่โรงพยาบาลนะคะได้ถูกส่งตัวไปทุกแผนกที่คาดว่าจะลามไปค่ะสุดท้ายหวยออกทุกที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปอดไม่ว่าจะเป็นกระดูกเหลืองทุกที่ระยะที่4 plus นะคะยังไงก็ผ่าก็ไม่มีประโยชน์ต้องเก็บกันไว้แล้วอยู่ดูแลกันไปตามอาการนะคะสาเหตุเนี่ยกรรมพันธุ์หนึ่งนะคะสำหรับโรคนี้เพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเองซึ่งเมื่อก่อนพี่ทำงานพี่เข้าชิปค่ะเช้าดึกเช้าดึกเช้าดึกเช้าหยุดซึ่งการพักผ่อนไม่เป็นเวลาอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญพักผ่อนน้อยไม่ได้ดูแลตัวเองกำลังกายไม่ได้ออกเลยค่ะก็ในเมื่อเป็น4 plus แล้วใช่ไหมคะไหนๆก็ไหนๆก็ต้องทุกทางอะค่ะทางการแพทย์เคมีบำบัดก็จะไวแต่หมอก็ไม่รับรองว่าเราจะหายไหมช่วงที่พักผ่อนรอมาทำเคมีบำบัดเนี่ยค่ะก็หาทางเลือกเผื่อจะมีทางรอดนะคะก็มาเจอผลิตภัณฑ์สารอาหารที่นำเข้าจากอเมริการะยะ4แล้วรักษาตามอาการก็คือมีแค่รอดกับไม่รอดพอเข้าไปเสิร์ชไปหาความรู้นะตรงนี้จากผลิตภัณฑ์สารอาหารครบองค์รวมไหนๆก็ไหนๆก็เลยทานตัวนี้ค่ะแล้วก็ควบคู่กับการทำคีโมครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโมผลเลือดค่ะค่ามะเร็งลดไป 20% หลังจากที่รักษามาใช้เวลา8 เดือนค่ะค่ามะเร็งตอนนี้เหลือแค่ 2% นะคะในร่างกายเนี่ยค่ะช่วงแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กับ การทำคีโมนะคะผลเลือดหายไป 20% คุณหมอที่รักษาค่ะถามว่าไปทานอะไรมาจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะบอกกันนะคะเพราะว่าถ้าบอกไปหมอทุกท่านทุกที่ก็จะให้หยุดใช่ไหมคะเคยเจอเนาะว่าให้หยุดนับจากวันนั้นทั้งคีโมฉายแสงเสร็จเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยยังไงคือไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆไม่ซุดไม่มีอาการข้างเคียงที่ว่าทานไม่ได้แผลในปากนู่นนี่นั่นไม่มีค่ะก็ขี่มอไซค์ไปคีโมทุกวันแล้วก็ซ้อนมอไซค์ไปฉายแสงทุกวันพอเสร็จก็จะประมาณเดือนมีนาค่ะครบคอร์สขับรถไปเที่ยวอุดรคนเดียวค่ะไม่มีอาการข้างเคียงเลยนอกจากผมที่ร่วงเพราะว่ามะเร็งตัวนี้ยาที่ใช้ทำให้ผมร่วงนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้8 เดือนค่ะที่ใช้ผลิตภัณฑ์คือตรวจทุกเดือนค่ะพอระยะ4ลามไปทุกที่แล้วเนี่ยหมอเขาขอดูใกล้ชิดเดือนละครั้งค่ามะเร็งตอนนี้เหลือ2ไปรอบหน้าน่าจะไม่เหลือแล้วไหมคะสำหรับทุกท่านที่เป็นมะเร็งหรือเพิ่งทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะอย่าเพิ่งช็อกอย่าเพิ่งตกใจ ค่อยๆคิดการรักษาแผนปัจจุบันยาดีมากทางเลือกก็มีอีกหลายทางปรึกษาแล้วค่อยๆคิดค่ะว่าจะใช้ทางไหนหรือถ้าใช้ทั้งสองทางควบคู่กันผลที่ได้ออกมาก็จะเร็วขึ้นเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ไวขึ้นนะคะสุขภาพก็จะกลับมาดีขึ้นหมอแผนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคีโมฉายแสงหรืออะไรทุกอย่างหมอก็ไม่การันตีนะคะว่าเราจะหาย 100% ถึงแม้ว่าจะไม่มีค่ามะเร็งเหลือแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะลองศึกษาดูนะคะมีทางเลือกมีทางรอดค่ะ